เป็นไงเป็นไง
นี่นะกะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ล่องแพ
แพไหน
ตอนนี้อยู่ที่ล่องแพอยู่แม่
แม่ปาน
ล่องแพแม่ปาน
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
อำเภอลอง
อำเภอลอง
เออ
<laughs> อำเภอลองก็เขียนอยู่นั่นเนาะ
<laughs> เอาไหมเอาไหมลบคลิปไหม ลบคลิปไหม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของที่นี่เลยนี่ เขาบอกว่าเพิ่งมีตอนประมาณช่วง พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงลอยกระทง
วันลอยกระทงก็เหมาะเนาะ
ก็เลยมาเป็นแบบ รายได้ของชาวบ้านเลยมีจนถึงตอนนี้เลย การเดินทางกาแอลเนี่ยกาขึ้นก็บ่แพง5 คน 100น้ำหนักต้องบ่เกิน70จนนะ
<laughs>
มาเจ้ามาหน่อยอากาศเย็นมากตอนบ่ายๆแล้วโอ้ยังฮ้อน
ครับ
<laughs>
นี่จะเข้าหน้าฮ้อนแล้วกันเนาะ
ครับ ต้นเรา
อ๋อ
สองต้นเลย
เกาตะเคียนครับ
ต้นตะเคียนกัน วันนี้วันหยุดเนาะ
ครับ
วันแต่วันธรรมดาก็ คนบ่ค่อยก็หลาย
อืม
นี่ที่นี่ป่าไร่อเมซอนแม่ปาน
อ๋ออเมซอนแม่ปาน
เหมือนแต่เหมือนในหนัง
ว่ามาหวันไม่ท้องเลย บังเลย
ไปเอาไปดูว่ามีอย่างพ้อง อะหยัง มีหยัง
นี่มีตี้นั่งกิ๋น สามารถกิ๋นอะหยังได้ มีขนมเส้นต๋ำส้ม
อยาก
หิวข้าวก่อน นี่มีร้าน อันนี้ก็ลานกิจกรรมนะ เขามา
นี่มา
ปักผักลอยกั๋น ชาวบ้านมาอยู่กั๋น
มีหยัง ขนมเส้น
ตี้นี่ละ นอกจากว่าจะมีก๋านล่องแพแล้วก็ยังมีอาหารหื้อกิ๋นตวย มีขนมเส้น ต๋ำส้ม
เจ้า ต๋ำส้ม
ปลาหมึกย่าง น้ำเปล่า อะหยังก็มีหมดเลย แล้วก็เป๋นตี้แหล่งรวมของชุมชนน่ะ ชาวบ้านชุมชนนี่เขาก็มาขายของกั๋น
ของหมู่บ้าน
ใช่
ไม่ใช่ของใคร ของหมู่บ้าน
ก็มาจ้วยกั๋นเนาะ
ใช่
แล้วน่ะเขาเยียะอะหยังกั๋นนะเจ้า เยียบๆ กั๋น นั่นน่ะ
อ๋อ อันนั้นครู กศน.
อ๋อ
ครู กศน. เป๋นมาสอนค่ะ
มา ใหญ่ขนาดนั้น นี่ขนมเส้นถ้วยละ 10 บาทตี้นี่นะ เยอะมาก
กินให้อิ่มลูก
กิน
เอ้า
เอาละ
นี่คืออะไร
นี่เป๋นขนมเส้นน้ำหมูของบ้าน Mae Pan นะ นี่จานละ 10 บาทพอเหรอ จาน 10 บาทนะขนาด แต่เขากิ๋นกับน้ำย่อยก็เด้อ นี่ เพราะเขาขึ้นจื้อเรื่องน้ำย่อยไง
เราอยู่ในรายการครัวป่าไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่
<laughs>
ลองจิ้มผ่อ
เนี่ยบ่เข้าตี้เข้าตาง
มนุษย์ก่อน คน <laughs> นะ จิ้ม
มือเหลืองหมดเลยอะ ขับรถมอไซค์
จิ้ม จิ้ม
เลือดหนาว
กินดู
กินน้ำ
เป็นไง เป็นไง
เหมาะ
เหมาะขนาด
นี่นะกะ
อินากะ ภาษาญี่ปุ่น
ลำเลยอะปี้แบงค์ แต่น้ำเขาน้อยไปหน้อยนึง แต่ก็สมราคา 10 บาทอะ 10 บาทกิ๋นจ๋นอิ่มอะ แล้วตี้นี่จะมีปลาหมึกย่างแบบนี้นะ ไม้ละ 10 บาท
หมึกนี่เขาจับมาจากน้ำนี่เลยก่อ
<laughs> บ่ใจ้ เอาจากน้ำทะเล ไม้ 10 บาทใหญ่มาก จ้วยอุดหนุนชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน
งำ
อร่อย น้ำจิ้มรสเด็ดมาก
โอเค